กับอาณานิคม
ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วง
ชื่นชมคำ
วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สุข สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง
ครับ หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าทุกวันพฤหัสบดีนะครับพบปะพูดคุยกันกับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณออสคะพอดีพี่ต้องกราบขอไปอีกครั้งนะคะพอดีงานธุระเนี่ยเรื่อง แบงก์ยังไม่เสร็จก็เลยอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะที่เราไปแน่นอนไปให้เห็นหน้าเห็นตาว่ายังสวยเหมือนเดิม
อ่าฮะ
แล้วก็ไปเห็นคนรูปหล่อแถวสวทเนาะวันนี้ เราจะมาต่องานคราวที่แล้วที่เราพูดว่ามันไม่จบมันไม่จบเวลามันน้อยเกินไป
ครับ
อ่าจำได้ไหมคะที่เราคุยกันเดือนนี้ทั้งเดือนอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเดือนนี้ก็จะเหลือวันที่สามสิบอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นวันสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นวันที่เราจะมีเดินแบบอ่าจำได้ไหมคะว่าสมัยปีหกสองเนี่ยเรามีเดินแบบกันนะคะโดย ท่านผู้ว่ารูปหล่อคุณนายคนสวยนะคะก็คือท่านรณชัยจิตวิเศษและท่านก็ย้ายไปเกษียณอายุราชการที่พิษณุโลกนะคะจริงๆท่านเป็นคนนครสวรรค์นะคะแต่ว่าตอนนั้นก็ มีคนอื่นเอาไปก่อน
ครับ
นครสวรรค์นะคะคราวนี้เรามีท่านผู้ว่าใหม่นะคะท่านผู้ว่า รูปหล่อคุณนายก็แสนสวยเหมือนกันแล้วก็ไม่มีโควิดแล้วนะคะ เราก็จะมีการเดินแบบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคราวหน้าวันที่สามสิบเนี่ย พี่น่าจะอยู่หนองคายเหมือนกันเพราะว่าลงชื่อเดินแบบเอาไว้ก็ไม่รู้จะเดิน ได้แค่ไหนนะคะแต่ว่าลงชื่อไว้แล้วแล้วก็คนที่ลงชื่อร่วมกับพี่เนี่ยก็จะเป็นลูกหลานเจ้าเมืองหนองคายอะค่ะ
อืม
คราวที่แล้วที่ไปออกรายการวิทยุ
ครับ
ชื่อท่านดรสิทธิพรประทุมเทวาภิบาลหลานปู่ของพระประทุมเทวาภิบาลเยี่ยมเอกสิทธิ์นะคะวันนี้เราจะมาต่อ
ครับ
รายการที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อคราวที่แล้วที่มันไม่จบเกี่ยวกับเพราะว่าเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วเราพูดกันแล้วก็กลับยังไม่ได้พูดถึงพระยอดเมืองขวางเอ่อเรียกว่าวีรบุรุษของไทยนะ แล้วก็การถอยร่นกลับไปอุดร โดยการยันทัพอะค่ะ
ครับ
ยันทัพ โดยสงครามฝรั่งเศสนะฮะ ก็คือเอ่อ ของกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเราเริ่มเลยไหมคะ
ครับเชิญครับ
ค่ะเอ่อคราวที่แล้วเราก็ leave off ตรงที่ว่าเอ๊ะเราต้อง เอ่อรศร้อยสิบสองคืออะไรนะคะรศร้อยสิบเอ็ดเรามี บุคคลสำคัญในในประเทศไทย เข้ามาในประเทศไทยเหมือนกับ พระสยามเทวาธิราชส่งเข้ามาช่วยนะคะชื่อโรลังยักษ์ยินต่อมาเป็นเจ้าพระยาสยามมานุกุลกิจเป็น เสนาบดีต่างชาติคนแรกนะคะที่เข้ามาใน ราชวงศ์จักรีเพราะว่าราชวงศ์ที่แล้วอยุธยาเนี่ยก็เยอะมากเลยนะคะ
ครับ
พอดีพอรอยสองร้อยสิบสองเนี่ย มันก็เหมือนกับหมาป่าตะครุบลูกแกะนั่นแหละเขาก็เกิดจากฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยเขาเนื่องจากมีการปฏิวัติฝรั่งเศสเขาจะแบ่งเขาก็เลยอยากจะได้เรียกว่าอยากจะมาล่าอาณานิคมอยากได้ทรัพยากรอยากมากว้านเอาทาสไปตอนเนี้ย ฝรั่งเศสและอังกฤษเองก็ ใช้กรรมอยู่นะคะนี่เราไม่ได้แช่งเนาะพูดความจริงให้ฟังว่าพี่ไปฝรั่งเศสบ่อย
ครับ
ก็คือจะมีพวกอาณานิคมที่เข้าเข้าไปเป็นคนฝรั่งเศสทั้งเผาทั้งทำลายทั้งไม่ทำงานทั้งอะไรทำลายภายในประเทศฝรั่งเศสนี่เยอะแยะเลยคราวนี้กลับมาถึงตอนนั้นในเมื่อฝรั่งเศสแบ่งขวา อังกฤษแบ่งซ้ายและล่างไปขวาจากฝรั่งเศสทำยังไง กลับมาถึงผู้ชายที่ชื่อพระยอดเมืองขวาง
ครับ
ท่านมีอย่าลืมว่าตำแหน่งขุนนางสมัยก่อนเหมือน เหมือนข้าราชการนะคะตรีโทเอกชั้นพิเศษ ชั้นหรือชั้นจัตวาชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกชั้นพิเศษก็มีขุนหลวงพระพญา แล้วเจ้าสมเด็จพระยาแล้วก็สมเด็จเจ้าพระยาเจ้าพระยาก็คือเสนาบดีสมเด็จเจ้าพระยาก็คือนายกรัฐมนตรีถูกไหมคะคราวนี้มาถึงตอนนั้นระดับพระเนี่ยพระยอดเมืองขวางเนี่ยก็จะเป็นข้าราชการระดับกลางค่อนข้างสูงท่านเป็นข้าราชการที่อยู่เมืองคำเกิดซึ่งอยู่แขวงแขวงคำม่วนคือรักษาเมืองแต่ก่อนเนี่ยเราครองประเทศลาวทั้งประเทศนะ มีเรื่องเล็กๆกล่าวว่าแต่ก่อนพี่อ่านเกล็ด เอ่อเกล็ด พงศาวดารเยอะมีเอ่อ เจ้าฟ้านะคะก็คือลูกหลานพระมหากษัตริย์เจ้ามหาชีวิตเนี่ยที่อยู่เมืองคำม่วนนี่แหละก็คือคำม่วนปัจจุบันก็คืออยู่ตรงข้ามนครพนมนะคะพอทราบว่ารัชกาลที่ห้าในที่สุดเนี่ยเราต้องยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงก็คือ ลาวไปท่านยิงตัวตายเลยนะท่านไม่ต้องการจะขี้ข้าฝรั่ง เนี่ย ใจกล้าหาญมากคราวนี้กลับมาถึงพระยอดเมืองขวางท่านรักษาเมืองอยู่คราวนี้ก็มีอ่ามองเชืออะไรบางอย่างนี้ได้รับตอนนั้นผู้ร้ายตัวจริงเนี่ยชื่อมองเชือปาวี นะคะ ออกุสปาวีเนี่ยเขาอยู่ตอนนั้นมันยังไม่มีเอกอัครราชทูตเนาะก็มาใช้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตคือใช้ กฎหมายเราเนี่ยนะคะในการที่ ในกฎหมายเขาเนี่ยในการปกปกครองเราเพราะมองว่า ประเทศไทยเนี่ยป่าเถื่อนมันจึงทำให้รัชกาลที่ห้าต่อมาท่านส่งลูกไปเรียนกฎหมายนะคะแล้วก็ก็คือเอ่อ เอ่อ มีเรามีวันรับพีเนาะท่านชื่อเอ่อกรมหลวง ราชบุรีลีเดชฤทธิ์นะคะท่านก็มาตั้ง เรื่องกฎหมายทั้งหมดโดยความช่วยเหลือของโรลังยักบินนะคะเพื่อให้เรา ได้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตคืนคือเขาไม่ต้องเอากฎหมายเขามาปกครองบ้านเราถ้ากฎหมายเขามาปกครองบ้านเราเราก็เป็นขี้ข้าเขาดิถูกไหม รัชกาลที่ห้าเนี่ย เลิกทาสไปแล้วเรายังจะเป็นขิมขี้ข้าฝรั่งอีกก็ไม่เอาเนาะ
ครับ
ทีนี้กลับมาถึงเรื่องนี้ก็คือว่า ตอนนั้นพระยอดเมืองขวางก็ได้รับคำสั่งให้ว่าให้สู้อย่างอหิงสา ก็ มองเซียบาวีก็สั่งให้มองเซียอะไรไม่ทราบที่จำชื่อไม่ได้ไม่น่าจะจดจำหรอกบุกเข้าไปในเมืองคำเกิด นะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของ เอ่อ ของของแคว้นคำม่วนนะแขวงคำม่วนท่านก็ไม่ได้สู้นะเขาก็จับท่านไป แล้วก็จับผู้ช่วยท่าน ไปขังคุก คราวนี้ก็จะทำร้ายอ่ะ เราก็เอ๊ะจะทำร้ายกันได้ยังไงแบบเหมือนแบบป่าป่าเถื่อนอ่ะ เราก็เลยเข้าไปขอขอตัวออกมาจริงๆจะไปจับเรายอมแล้วจะไปจับทำไมก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น ก็ทหารปรากฏมองเชอที่ว่านก็โดนยิง พระยอดไอ้ อะไรผู้ช่วยก็ตายแล้วทุกคนตายหมดเลยแม้กระทั่ง อาหารยวนก็ตายหมดที่ไปรับใช้ฝรั่งเศสนะ ก็เลยทำให้มองเซียบาวีเนี่ยใช้ ตรงเนี้ย บอกว่า เขาจะต้องเอาเอาเอ่อเอาคืน ก็คือจะขอเงิน ตอนแรกเขาก็เลยเอาเอาเรือรบเนี่ยของฝรั่งเศสที่รออยู่ปากแม่น้ำปากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเข้ามายึดเมืองเลยเข้ามาถึง มาอยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสที่อยู่ติดกับโรงแรมโอเรนเต็ลเนี่ยนะคะที่เรียกว่าบุกพระนครแล้วก็ เอา เรือรบที่อื่นใกล้เคียงเนี่ยเรือจากประเทศอื่นที่มันไปรอ <coughs> บีบยึดเนี่ย เข้ามาเป็นสามลำทีนี้ เอกอัครราชทูตไทยประจำฝรั่งเศสเนี่ย รัชกาลที่ห้าก็สั่งไปว่าพระเจ้าน้องยาเธอนี่แหละ ไปขอรัฐบาลฝรั่งเศสว่าเออทำอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วมันจะก็เห็นด้วยนะเห็นด้วยก็เลย สั่งส่งจดหมายโทรเลขมาว่าถอยถอยไม่ยึด สามลำเนี่ยแต่มองเซียบาวีเขาเรียกม้าแปลงสาร นะเก็บเอกสารนี้ไว้ อ้างว่าไม่ถึงยังไม่ถึงก็เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น ก็ยิงต่อสู้กับเรือหลวงเรือหลวงของเรานะคะก็เกิดกรณีพิพาทอีกล้มตายกันมากมายเลย เขาก็เลยเรียกเงินเรียกเงินเนี่ยเขาเรียกว่าร้ายกาจไหม เรียกเงินสามล้านฟรังโอ้โหมันมากมายมหาศาลนะ ที่พี่เล่าข่าวที่แล้วว่า ขนาดรัชกาลที่สามเนี่ยทรงมีพระวิสัยทัศน์เรียกว่าทั้งเป็นเป็น โหรชั้นหนึ่งเนี่ยชั้นเอกเนี่ยมองไว้ว่าต่อไปศึกข้างยวนยวนข้างลาวพม่าก็ไม่มีแล้วที่มีแต่ศึกข้างฝรั่งเนี่ย เก็บเงินถุงแดงไว้ข้างท่านพระบรรทมเลยนะ ยังได้คือเป็นเหรียญแล้วมันแกล้งเราขนาดไหนแกล้งขนาดที่เรียกว่าเงินแบงค์ไม่เอานะเอาเงินเหรียญ เหรียญทองเท่านั้น
อืม
เราก็ใช้แต่ก่อนเม็กซิโกเขาใหญ่เนาะไม่ ไม่เอ่อเป็นแบบนี้นะเศรษฐกิจเนี่ยเราก็เก็บเหรียญทองเม็กซิโกซึ่งเป็นรูปนกอินทรีเก็บไว้ได้แค่สองล้านห้าแสนฟรังเก็บมาทั้งรัชกาลน่ะค้าขายตั้งแต่สมัยท่าน รัชกาลที่สามเนี่ยยังเป็นพระเจ้าลูกจริงๆค้าขายตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะเป็นพระเจ้าหละเธอ แล้วก็มาเป็นพระเจ้าลูกเธอ ลูกยาเธอสมัยรัชกาลที่สองค้าขายมาสามสี่สิบปีจนสิ้นพระชนม์นะจนสวรรคตยังได้แค่สองล้านห้าแสนฟรัง เอ่อเรือรบต้องใช้สามลำเกวียนต้องใช้สิบเจ็ดเล่ม วัวที่แบกนี่จนเหนื่อยล้า ไอ้รอยรอยล้อเกวียนเนี่ยเขาบอกว่าจนถนนเนี่ยเป็นรอยหมดเลยนะเป็นรอยลึกมากเลย ก็เลยอยากได้ไม่หมดเลย จึงต้องเอาพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีทั้งหมดก็เอาเงินทองหยองอะไรออกขายหมดเลยเพื่อจะหายครบสามล้านฟรัง มันก็ขนกลับไปใช้เรือรบสามลำนะกลับบ้านมันไป แล้วจากนั้นหลังจากนั้นก็ยังมีอีกหลายกรณีมากเลยซึ่งท่านก็เลย โทมนัสมากๆเลยนะคะท่าน ก็ไม่เสวยพระกยาหาร ไม่เสวยจริงๆมีกลอนนะเพราะมากเพียงแต่ว่าตอนนี้พี่แอบดูเวลาละน่าจะน้อยอ่ะ <coughs> ก็น่าจะเวลาไม่พอแต่ว่าพี่ใจจริงพี่ก็อยากจะท่องกลอนให้ฟังเนาะ จะฟังไหมคะเนี่ย <laughs> พี่เลยอยากจะท่องกลอนให้ฟังเนาะ
ครับ
แต่นะ ท่านก็ไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่กินอาหารท่านรัชกาลที่ห้าเนี่ยโทมนัสมากท่านเนี่ยเกิดมาทุกข์ที่สุดเป็นรัชกาลที่แบบทุกข์มากเลยท่านบอกว่า พี่พี่อ่านแล้วกันนะคะเพราะว่าเพราะมากเลย
ครับ ครับ
ได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
เจ็บนานนึกไหนมณะเรื่องบำรุงกาย ล้วนจิตมิสบายศิละรุ่มอุลาตรึง แม้หายก็พลันยากจะลำบากหรือไทยพึง ตริแต่จะถูกรึงอุระรัตและอัตรา กลัวเป็นทวิราช ปฏิป้องอยุธยาเสียเมืองจะดินทา วละเว้นหรือวางวาย คิดใดจะเกียงเกี่ยงแก้ ก็พบซึ่งเงินจ่าย ลบหน้ามนุษย์อายจะอุดและละเลยสูญโอท่านก็ไม่ ไม่ ไม่กินไม่นอนไม่ดื่มน้ำไม่อะไรเลยอดอาหารเนี่ย ขอทายให้ตาหลับด้วยชื่อนับว่าชายชาญ เกิดมาประสบการณ์ธุระได้ประพฤติธรรม ด้วยเดชบุญญาพินิจฐานแห่งคำ จัดข้าจงได้ลำจำลิดดังมโนหมายขอจงวราภาคบรมนาถเร่งเคลื่อนคลายพระจิตพระวรกายจงผ่องพ้นที่หม่นหมองขอจงสำเร็จราชประสงค์ที่ทรงปองปกป้องฝ่าละอองพระบาทให้สามัคคีขอเหตุที่ขุนขัด จะวิบัติเพราะขันตี นะแล้วก็ เอาเป็นว่ามันยาวมากนะ
ครับ
อันที่สองที่โคเวลาจะหมด เอพี่จะส่งเข้าไปในไลน์เนาะอันที่สองที่ตอบเนี่ย คือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นตอนนั้นท่านเป็นกรมหมื่นอยู่ดำรงราชานุภาพเรียกว่าเป็นน้องเลิฟเลยล่ะ ก็เป็น ผู้ก่อตั้งกระทรวงมหาดไทยเนาะมีเพื่อนพี่ตุ๊กที่เรียนวปอที่เป็นหลานตาท่านหนึ่งคน นะจ๊ะเป็นเคยเป็นแม่ทัพภาคสี่แล้วก็
ฮะ
ท่านก็เลยเตือนสติว่า ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ คิดสั้น เพราะว่า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าหลวงแล้วประเทศไทยก็อยู่ไม่รอด อย่าไปคิดเลยว่าจะเหมือนกับอยุธยาท่านก็นึกว่า คือท้อแท้บางคน คนเราก็ต้องมีวันท้อบ้างเนาะจริงไหมคะ
ครับ
ท่านก็เลยพืชใหม่จากคำกรอนเนี่ยท่านก็เลยเอาละเราจะเสด็จประพาสยุโรป ท่านก็เลยคิดว่าการชนะการเมืองต้องชนะด้วยการเมือง ในเมื่อมันมารังแกเราเราก็ต้องคนเอาไปคนที่ใหญ่กว่าพูดภาษาชาวบ้านเนาะ มา มาปกมาปกป้องเรา ท่านก็นึกถึง พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองที่สมัยเป็นมกุฎราชกุมารเนี่ยมาประเทศไทยท่านก็ไปขอความช่วยเหลือเสด็จประพาสยุโรปอะ ที่มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ซึ่งไม่มีใครรู้เลย ว่าสมัยซาเรวิชเนี่ย สมัยเป็นมกุฎราชกุมารเนี่ยท่านประพาสสิงคโปร์ แล้ว เอ่อเราก็มีจดหมายเชิญให้มาประพาสประเทศไทย ปรากฏว่าอังกฤษมันก็กลัวเพราะว่าตอนนั้นไอ้มันมันรุกรานมาเลเซียกลันตันตากนูปาริสมันจะเอาสามสามรัฐนี้ไปด้วยใช่ไหม ไปผนวกกับมาเลเซียคือยึดตรงเราไปอ่ะก็เลยไปออกข่าวว่า ประเทศไทยเนี่ยมีไอวาตกโรคระบาดอย่ามา รัชกาลที่ห้าก็เอาเอาล่ะส่ง กรมพระยาดำรงราชานุภาพเอกอัคร มหาเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะแต่เชิญด้วยพระองค์เองร่างกายแข็งแรงยังหนุ่มฟ้อหล่อเปรี้ยวนะไปถึงก็แข็งแรงไม่มีปัญหานำเสด็จด้วยพระองค์เองมากับเรือเลยเรือคันแรกลำแรกเลยนำมาถึงพระ เมืองไทยเราก็ ใจตก เออก็เริงมากเลยแบบตกแต่งประดับประดาแบบโอ้โหหรูมากอย่างกับรับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยทั้งที่ท่านเป็นแค่มกุฎราชกุมารนะ แล้วท่านก็ จนมีคำพูดว่าหรูหรายังกับรัฐรับซาจากรัสเซียนี่
อืม
ประมาณนี้แล้วก็มีการไปที่ไหนก็จะมีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีรัสเซียแล้วก็มีเพลงเอ่อเพลงธงคู่กันเลยนะธงช้างกับธงรัสเซียสมัยก่อนเราใช้ธงช้างบนสีแดงเนาะแล้วก็ มีเอ่อ เพลงเพลงชาติรัสเซียด้วยแล้วท่านก็ไปรับที่วังบางปะอินมีปิกนิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะถึง สี่พัน คนนะการปิกนิกนะคิดดูว่า สี่พัน คนเลี้ยงกันมันจะแค่ไหนแต่คนทำครัวก็วุ่นวายเลยนะเกือบหมดเวลาแล้วใช่ไหมมีคำหนึ่งที่พี่อยากจะเล่าเกร็ดให้ฟังว่าประชาชนคนไทยไม่รู้เลย รัชกาลที่ห้า ก็ส่ง ตรัสออกมากับชาวรัสเซียเองมกุฎราชกุมารซาเรวิสว่า ท่านต้องการประสงค์สิ่งใดเราจะให้ทั้งหมดทั้งสิ้นแผ่นดินนี้รู้ไหมว่าซารัสเซียขออะไร
อืม
ใช่
ไม่ไม่ทราบครับ
ขอพระแก้วมรกต
อ๋อ
โอ้โห คุณออสเป็นรัชกาลที่ห้าที่คิดว่ายังไงเพิ่งจะไม่อดข้าวไม่กินข้าวกินน้ำกลัวเมืองจะเสียเมืองยกยกเลย ขอพระแก้วมรกตท่านก็นิ่งอึ้งเลยนะ แต่กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำท่านก็บอกว่าได้เอาเลย ซาเรวิกก็อึ้งเหมือนกันให้อ่ะ ท่านก็เลยบอกว่างั้นจะเอาอะไรแลกเปลี่ยน ท่านก็ไม่เอาเอาเดนมาร์กไหมเอาไปเลยทั้งประเทศเดนมาร์กแลกพระแก้วมรกตองค์เดียว นี่ อย่างนั้นเลยท่านก็บอกไม่เอา สิ่งที่เราต้องการคือน้ำใจโอ้โห ซาเรวิกแทบร้องไห้เลยนะ ดีใจมากเลย เราเป็นแค่มกุฎราชกุมารแต่ได้รับเกียรติเพียงนี้ สิ่งที่มีค่าที่สุดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยคือแก้วมรกตขอก็ยังให้ จะเอาอะไรก็ไม่เอา ท่านก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เราลองใจเฉยๆ คืนพระแก้วมรกตมาเพราะนั้น พระแก้วมรกตจึงกลายไปเป็นของรัสเซียหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้กลับมาแล้ว
ครับ
เรื่องก็เอวังด้วยประการฉะนี้
อืม
หมดเวลาหรือยังคะแม่เสียดายมากเลยจริงพี่มีเรื่องพี่มีเรื่องการประพาสยุโรปว่าเราไปยิ่งใหญ่ขนาดไหนด้วยนะ
<laughs> ครับ
แต่ว่า มันหมดเวลาไปคะนี่เดี๋ยว
อ่ะเหลืออีกสองสองนาที
คราวหน้าเนี่ย
<laughs> พอได้ครับ
อีกสองนาที
ครับ
เอ่อพี่อยากจะพูดเรื่อง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพราะว่าถ้าพี่พูดคราวหน้าถึงวันที่สามสิบเนี่ย
ครับ
มันจะถึงเวลาแล้วเนาะตอนนี้นะคะมีการเอ่อ มีการจะเดินแบบกันอีกแล้วโดยท่าน ผู้ว่าของเราชื่อก็หล่อมากเลยนะชื่อราชันคิดดูโอ้โหราชันแปลว่าพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้น อยากจะให้หลายๆคนเรานะสมัครมาเดินแบบแล้วก็เอ่อสมัครมาเอ่อ เดินแบบก็ไม่แล้วก็ซื้อ ซื้อ โต๊ะด้วย พี่จะขออนุญาต รบกวนประชาสัมพันธ์ต่อได้ไหมคะที่เวลาที่เหลืออยู่
ได้ครับ
พี่จะส่งตัวตัวไปให้เนาะ
ครับ
นะคะวันนี้ต้องกราบขออภัยที่ต้องไม่ได้อยู่ในห้องส่งนะไม่ได้ยินเสียงสวยๆหล่อๆแต่ว่าก็รักเหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณครับ
ให้ทราบว่าทรง ช่วยประเทศไทยขนาดไหนพระเจ้าแผ่นดินประเทศไทยนะคะเราอยากให้พวกเราภูมิใจนะคะกราบสวัสดีนะคะท่านผู้ฟังคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับนะฮะนั่นก็เป็นเสียงของท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นนะครับ ผู้ดำเนินรายการในช่วงของข่าวเด่นประเด็นสำคัญ นะฮะหนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะครับวันนี้หมดเวลานะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทหนองคายแห่งนี้รับฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดหนองคายวัดโพชัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หรือจะฟังทาง เฟซบุ๊ก สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคายรวมไปถึงท่านที่รับฟังผ่านหอกระจายข่าวของเทศบาลเมืองหนองคายรวมทั้งหอกระจายข่าวของชุมชนหมู่บ้านต่างๆนะที่มีการเปิดให้ลูกบ้านได้ฟังกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ